ถ้าคุณอยากลองทำ Automation แต่ไม่อยากเสียเงินค่า Subscription ของ n8n แบบรายเดือน ที่นอกจากมันจะแพงแถมยังมีจำนวน execution ที่มันจำกัดแล้วเนี่ย วันนี้ผมจะพาคุณมาติดตั้ง n8n ให้ใช้งานได้แบบฟรีๆ แถมไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท และด้วยความที่ n8n เนี่ยมันเป็น Open Source อยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถติดตั้งมันผ่านสิ่งที่เรียกว่า Docker ได้ โดยให้เราลองนึกภาพตามง่ายๆ โดย Docker เนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องคอนเทนเนอร์ โดยกล่องคอนเทนเนอร์เนี้ยมันจะช่วยในการจำลองสภาพแวดล้อมในการใช้งานให้กับเรา โดยเราก็แค่เอา n8n เนี่ยใส่เข้าไปในกล่องนี้ แล้วเราก็ค่อยทำการ run n8n ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Docker อีกทีหนึ่ง โดยเราจะเริ่มจากการเข้าไปติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Docker Desktop กันก่อน พอเราเข้ามาเว็บไซต์ของ Docker เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราก็กดดาวน์โหลด Docker Desktop ได้เลย Docker กันเลยนะครับผม อ๋อ มันเด้งไปจอล่าง ตรงนี้เราสามารถ skip ไปก่อนได้นะทุกคน โอเค เรากดที่ image นะครับ เพื่อที่จะทำการ search image แล้วก็ทำการ pull image ของ n8n นะครับทุกคน เราก็ search คำว่า n8n ไปเลยนะ มันก็จะมีคำว่า n8n io/n8n นะครับ อันนี้เราก็กด run ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ pull มาให้เองเนาะ โอเคนะครับทุกคน แล้วเมื่อเราทำการ pull image ของ n8n มาแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราสามารถกดคลิกเข้าไปที่ image ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วทำการกด run ได้เลยนะ กดลงมาด้านล่างของ optional setting นะครับ เราสามารถที่จะ set container name ตรงนี้ได้นะ โดยผมจะเซตเป็น n8n นะครับ แล้วก็ในส่วนของ port เนาะ host port ผมจะเซตเป็น 5678 นะครับ แล้วเมื่อเราทำการ set port กับ container name เรียบร้อยแล้วเนี่ย กด run ได้เลยนะ แล้วเมื่อเราทำการ run นะครับ เราจะเห็น log เนาะ โอเคนะครับ เรากดคลิก container ออกมาด้านนอกเนาะ เราจะเห็นว่า ผมขอขยายแป๊บ เราจะเห็นว่า n8n เนี่ย มันจะทำการ run นะครับ อยู่ที่พอร์ต localhost 5678 นะครับ แล้วก็กดคลิก open ขึ้นมาเลยนะ แล้วเมื่อเราทำการกดคลิก open ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นในส่วนของหน้า sign up หรือว่าหน้า set up ของ n8n เนาะ ตรงนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการกด set up เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการกรอกฟอร์มนะครับ แล้วก็มันจะมีพวก paid feature นะครับ ที่เขาจะให้เรามาเป็นของแถมด้วย อันนี้เราก็กด send me a free license key ด้วยนะครับ แต่ว่าเช็คก่อนนะว่าเมลเราถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เรากด send me ไปได้เลย โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ตัว license key ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ paid feature ที่แถมมาให้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองสร้าง workflow กันก่อนดีกว่านะ กด create workflow ด้านบนขวาเลยนะครับ เราก็ลอง test ด้วย node ง่ายๆนะครับ อย่างเช่น on form submission แล้วกันนะครับ form title test Fill first name element text placeholder นะครับ ไม่มีแล้วกัน อีกอันนึงนะครับเป็น last name ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อย execute step เลยนะครับ เช่น Aekkaluk submit โอเค เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดเนื้อหาเกี่ยวกับ AI แล้วก็เรื่องของ automation นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยละกัน ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจูนจะมาแชร์เรื่องของ AI แล้วก็เรื่องการทำ workflow อีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย